สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับผมก็ถือว่าคุณได้เจอสิ่งดีๆไปแล้วครับหนึ่งเรื่อง เพราะว่าคลิปนี้ครับผมผมจะมาแจกน้องปลาครับผม เป็นปลาหางนกยูงกับน้องปลาทองนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องแจกนะครับผมเดี๋ยวเรามาอวยพรปีใหม่กันก่อนนะครับผม ก็สำหรับใครที่ติดตามช่องผมอยู่นะครับผมถึงตอนนี้ประมาณ หก เดือน ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับผมแล้วก็ในการใช้ชีวิตขอให้สุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยนะครับผมสำหรับใครที่แบบจะเดินทางไกลๆกลับบ้านที่ต่างจังหวัดหรือจะเข้ามากรุงเทพก็ขอให้เดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับผมและสำหรับใครที่จะออกไปเที่ยวมีแผนจะออกไปนู่นนั่นนี่ก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมเพราะตอนเนี้ยโควิดมันระบาดหนักมากครับผมโควิดอันใหม่โอไมครอนก็อย่าลืมใส่แมสสองชั้นแล้วก็ล้างมือสม่ำเสมอเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดทางที่ดีก็อย่าไปเลยดีกว่าผมคิดว่าเพราะตอนนี้มันระบาดหนักมากครับผมแค่เราเจอกันเนี่ยอยู่อยู่ในห้องเดียวกันอย่างเงี้ยทุกคนใส่แมสก็ติดได้แล้วครับผมที่ผมฟังข่าวมานะคือมันติดง่ายมากแล้วสำหรับใครที่แบบจะกินเลี้ยงสังสรรค์กับเพื่อนอย่างเงี้ยก็อย่าจับกลุ่มกันมากเกินไปเพราะอาจจะเสี่ยงติดโควิดได้นะครับผมประมาณนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมสำหรับทุกท่านที่ติดตามผมมาตลอด หก เดือน ก็ตอนนี้ก็มียอด sub ประมาณ ห้าร้อย กว่า sub แล้วครับผมและผมก็ตั้งใจว่าภายใน หนึ่ง ปีเนี่ยผมต้องได้ยอด sub ประมาณสัก หนึ่งพัน กว่า sub ก็จะตั้งใจทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนดูนะครับผมโอเคครับแล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึงกติกาในการแจกน้องปลากันเลยครับผมน้องปลาที่ผมจะแจกก็มีน้องปลาหางนกยูงนะครับผมกับน้องปลาทองปลาหางนกยูงเนี่ยครับก็จะมีทั้งหมดสองสายพันธุ์นะครับทุกคนจะมีอ่ะ full black หนึ่งสายพันธุ์และอีกอันจะเป็น albino full red นะครับผมทั้งหมด สอง สายพันธุ์กติกาก็ง่ายๆเลยทุกคนอ่ะจะต้องกด subscribe ช่องผมก่อนแล้วครับผมกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้ออกไปแล้วก็คอมเมนต์ข้างใต้ว่าคุณอยากได้ปลาอะไรปลาหางนกยูงเนี่ยผมจะแจกแค่คนละหนึ่งสายพันธุ์เลือกเอาครับผมระหว่าง full black กับ full red ต้องเลือกเอาสมมติคุณอยากได้ full red คุณก็เขียนว่า albino full red เสร็จใช่ไหมสมมติคุณอยากได้ปลาทองปลาทองผมจะแจกทั้งหมดสิบตัวครับผมสมมติคุณอยากได้ตัวที่ห้าคุณก็เขียนว่า albino full red บวกปลาทองห้าบวกปลาทองหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับผมสำหรับคนที่อยากได้ full black อย่างเดียวก็เขียนแค่ full black อยากได้ปลาทองเดียวคุณก็เขียนแค่ปลาทองก็ประมาณนี้นะครับผมผมจะแจกทั้งหมดเก้ารางวัลครับผมถือว่าเป็นเลขมงคลนะครับผมเก้า เก้าหน้าอะไรประมาณนี้แต่ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าปลาทองเนี่ยครับถ้าเกิดใครอยากได้เนี่ยคุณต้องออกค่าส่งเองนะครับผมต้องรับในจุดนี้ให้ได้ด้วยเพราะว่าค่าส่งมันแพงมากทุกคนมันสองร้อยในกรุงเทพต่างจังหวัดเนี่ยมันสามร้อยแล้วก็คือผมทำคลิปเนี่ยคือผมไม่ได้รายได้อะไรเลยจาก YouTube นะครับผมคือทำด้วยความสนุกทำด้วยใจแบบรีวิวปลาหางนกยูงเออแบบว่าแนะนำราคาเท่าไหร่สวยประมาณไหนดูของจริงแนะนำปลาซักเกอร์ว่าเออซื้อจากที่ไหนถูกอะไรอย่างนี้หน้าตาเป็นยังไงผมก็ทำด้วยใจแล้วคือผมไม่ได้รายได้สักบาทแล้วคือตอนนี้ผมไม่มีงานประจำด้วยครับทุกคนคือผมก็กินเงินเก่าก็คือผมไม่มีรายได้เลยก็อยากให้ทุกคนยอมรับข้อนี้ด้วยนะถ้าเกิดใครอยากได้ปลาทองอ่ะคุณก็ต้องออกค่าจัดส่งเองนะครับผมแต่สำหรับปลาหางนกยูงคือผมจัดส่งให้หมดเลยฟรีหมดทุกอย่างเลยครับผมแค่ปลาทองเท่านั้นที่คุณต้องออกค่าจัดส่งเองนะครับผมปลาทองก็มีประมาณสิบตัวปลาหางนกยูงก็ประมาณเก้าคู่ albino full red เนี่ยจะได้ประมาณ สามถึงสี่ คู่นะครับผมที่เหลือจะเป็น full black ก็เดี๋ยวต้องมาเลือกกันทั้งหมดเก้าคนนะครับผมแล้วถ้าเกิดคนไหนเนี่ยครับได้รางวัลผมจะไปคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวติดต่อกันในเพจอีกทีหนึ่งเรื่องที่ยงที่อยู่อะไรประมาณนี้นะครับผมก็โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูน้องปลากันเลยครับว่าผมจะแจกตัวไหนบ้างครับผมไปกันเลยครับ
โอเคครับผมน้องที่ผมจะแจกก็มีทั้งหมดเก้าตัวประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะจับขึ้นมาให้ดูทีละตัวแต่ผมไม่มีแบบไอ้ตะกร้ารอยสวยๆแบบคนอื่นนะทุกคนก็ทีละตัวนี่ตัวนี้จะเป็นน้องริวกิน ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดจะเป็นสีซากุระเลยนี่ทุกคน ตอนแรกผมเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวแบบนิ้วเดียวอ่ะอันนี้ตัวใหญ่ละสองนิ้วกว่าแล้ว นี่ครับผมสีขาวแบบนี้น่ารักไหม นี่ครับ ตาดำปี๋อ่าดู top ดู top view หน่อยนี่ประมาณนี้ตัวแรกนะครับผมจำกันไว้ด้วยนี่ตัวแรกเรียวกินไปครับ ปึ๊บ ตัวที่สองเป็นตัวใหญ่นี่แล้วกัน ไม่รู้เป็นพันธุ์อะไรอ่ะน่าจะเรียวกิน ตัวนี้เลี้ยงมานานแล้วทุกคน เฮ้ยเป็นฮอลันดาสั้น แต่ทรงแม่งอย่างกับเรียวกินทุกคนดูดิหางก็เปียกเชียหางก็อย่างสั้น นี่ตัวใหญ่มาก ใหญ่ดูดิใหญ่จัดเท่ามือผมมาทุกคน นี่ครับ อันนี้ top view อันนี้ตัวที่สองนะครับผมนี่ ตัวนี้ ไปโลก ต่อไปเป็นนี่แล้วกัน อ่า ตัวนี้ เป็นฮอลันดาเหมือนกันครับผมนี่ครับ น้องตัวนี้ก็สองนิ้วกว่า สองนิ้วกว่า โอ้ยโอ้ยดิ้นใหญ่เลย อันนี้ top อันนี้ side view ครับผมนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้ top view นี่ครับ ตาดำมีลิปนี่ทาลิปที่ปากด้วย เห็นไหม นี่ ประมาณนี้ครับ ต่อไปตัวที่สี่ครับผม เอาเป็นน้องลายวัวแล้วกันตัวนี้ เอ๊บ นี่ครับลายวัว top view นี่เป็นไงทุกคนเท่เปล่า อันนี้ side view เอ๊บนี่เป็นแบบนี้ แต่เนี้ยคือตอนแรกมันไม่มีแดงไม่มีส้มขึ้นเลยทุกคน แต่เนี้ยผมอัดเร่งสีไปส้มมันเริ่มขึ้น นี่ น้องวัวตัวที่สี่ครับผม สวยเลยนะ นี่ครับ ต่อไปเป็นตัวนี้แล้วกัน อ่า น้องสิงห์ ปึ๊บ นี่ครับ น้องสิงห์ตัวนี้ สีส้ม ตัวที่ห้า นี่ครับ side view แบบเป็นแบบนี้ นี่ น้องสิงห์ตัวที่ห้าครับ ต่อไปเป็นตัวที่หกนะครับผมเอาเป็นตัวใหญ่นี้แล้วกัน น้องฮอลันดา ตัวไปเอกเลยทุกคน เอ๊บ นี่ นี่ครับ สามนิ้ว นี่ เป็นอย่างนี้ตัวที่หกนะครับ ไปลูก เอ๊บ ต่อไปตัวที่เจ็ด เป็นนี่แล้วกัน เอ่อ น้องตันโจ นี่ครับ ตันโจ อย่างสวย ตัวขาวล้วนไม่มีสีอื่นเลยทุกคน หัวแดง วุ้นยังขึ้นน้อยอยู่ นี่ครับ เป็นแบบนี้ side view เป็นอย่างนี้ อันนี้ top view สวยมากทุกคน ตัวนี้ตัวที่เจ็ด อ่ะไปลูก ต่อไปตัวที่แปดเป็นนี่แล้วกัน ริวกิน นี่ครับ นี่เกล็ดมีกินลิ้นด้วยทุกคนนี่เห็นเปล่า อย่างเฟี้ยว ตัวนี้ผมก็เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆเหมือนกันทุกคนนี่ นี่ว่ายน้ำแข็งแรง นี่ตัวที่แปดครับ ต่อไปตัวสุดท้ายตัวที่เก้า เป็นน้องฮอลันดาเหมือนกันครับผม ตัวนี้ผมก็เลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กๆเหมือนกันทุกคน เลี้ยงมาตั้งแต่นิ้วเดียว ประมาณสองสามเดือน นี่ สวยอยู่นะ นี่ครับผมตัวที่เก้า
โอเคครับผมน้องปลาทองก็จะมีทั้งหมด เก้า ตัวแบบที่โชว์ไปนะครับผมถ้าเกิดใครชอบตัวไหนก็คอมเมนต์มาได้ใครอยากได้ตัวไหนก็คอมเมนต์มานะผมว่าอยากได้ตัวที่หนึ่งตัวที่ห้าตัวที่เก้าหรืออยากได้ทั้งหมดเลยอะไรประมาณนี้ครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูน้องปลาหางนกยูงกันต่อเลยครับ
โอเคครับผมก็มาถึงคิวน้องปลาหางนกยูงนะครับผมจะมี full red กับ full black เดี๋ยวผมตักขึ้นมาให้ดูนี่ทุกคน บึ๊บเลย บาเลยทุกคนนี่ก็ประมาณนี้ full red เนี่ยมันจะมีตัวที่อายุเยอะกับอายุน้อยก็เดี๋ยวผมจะให้ประมาณสามคู่อย่างที่ผมบอกไปก็จะเอาตัวประมาณ สามสี่ เดือนให้ไป full black ก็ประมาณสามเดือนครับผมนี่ประมาณนี้บานเลย นี่ครับแข็งแรงดีอันนี้ผมเลี้ยงในบ่อปูนทุกคนนี่ มีต้นไม้นงต้นไม้น้ำอะไรแบบนี้ ก็เดี๋ยวมาดูตัวเมียครับผมนี่ครับตัวเมียก็อยู่ในบ่อข้างๆกันเลยทุกคนนี่ผมแยกไว้ผู้กับเมียเดี๋ยวผมตักขึ้นมาให้ดู นี่ โอ้โห full black บาร์เลยทุกคน นี่ครับมีเยอะมาก full black เพราะมันออกลูกแบบโคตรเยอะเลยทุกคน full black ออกลูกง่ายมาก full red ก็มีอยู่ครับในนี้อ่ะ ตักค่อนข้างยากหน่อยทุกคนนี่ อ้าวเวนได้ full black มา ผมหาก่อนเนี่ยในนี้ก็มี full red อยู่ทุกคนก็เดี๋ยวผมคัดเลือกตัวที่สวยๆให้
ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับน้องปลาหางนกยูงทั้งหมด เก้า คู่นะครับผมก็จะมี albino full red สามคู่แล้วก็ full black อีก หก คู่แล้วผมก็เดี๋ยวผมจะทำการคัดเลือกตัวที่มันสวยๆเนี่ยให้ทุกคนไปนะผมคือไม่ต้องกังวลเลยว่าจะได้ตัวไม่สวยไปก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมก็อย่าลืมสนับสนุนไอไก่คนดีคนเดิมแบบนี้ต่อไปนะครับผมยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ